ครับในคลิปนี้นะครับเราก็จะทำยำถั่วพูนะครับยำถั่วพูเป็นยำไทยชนิดหนึ่งครับสำหรับวัตถุดิบในการทำก็ประกอบไปด้วยถั่วพูหมูสันนอกกุ้งขาวลวกไข่เป็ดน้ำปลาน้ำมะนาวน้ำตาลทรายกะทิหอมเจียวถั่วลิสงคั่วบดมะพร้าวคั่วเกลือส่วนน้ำพริกเผานะครับของเราก็จะใช้หอมแดงซอย กระเทียมซอยพริกชี้ฟ้าแห้งนะครับแล้วก็น้ำมันสำหรับทอดครับ ขั้นตอนในการทำนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยเราก็จะนำหอมมาเจียวนะครับเจียวให้มีสีเหลืองทองครับให้กรอบทั่วๆกัน นะครับหลังจากนั้นเราก็นำขึ้นสะเด็ดน้ำมันครับ แล้วก็เจียวกระเทียมนะครับก็โดยการใช้ไฟกลางนั่นเองนะครับก็ทอดหรือเจียวเนี่ยให้มีเป็นสีเหลืองทอง อย่าใช้ไฟแรงเกินไปนะครับเพราะว่ามันจะทำให้กระเทียมไหม้และขมครับ พอหอมกับกระเทียม เจียวเสร็จแล้วนะครับแล้วก็จะพริกแห้งของเราเนี่ยนะครับมาทอดในน้ำมันครับ ถ้าเกิดน้ำมันร้อนอยู่แล้วเนี่ยใส่ลงไปแป๊บเดียวก็นำขึ้นได้เลยครับไม่ต้องใช้เวลานานเดี๋ยวพริกจะดำครับ เมื่อทุกอย่างเนี่ย ทอดจนสุกแล้วเป็นสีเหลืองทองแล้วนะครับเราก็จะนำทั้ง3อย่างนี้มาโขลกนะครับโขลกให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันครับ อาจจะเก็บบางส่วนไว้สำหรับโรยหน้าก็ได้นะครับทั้ง หอมเจียวแล้วก็พริกชี้ฟ้าแห้งทอดครับ ในการโขลกเนี่ยก็โขลกให้ค่อนข้างจะละเอียดนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้น้ำยำเนี่ยมันมีความเข้มข้นนะครับ เมื่อโขลกทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็เตรียมน้ำยำนะครับโดยการใช้น้ำมะนาวน้ำปลาน้ำตาลนะครับผสมให้เข้ากันทีนี้น้ำตาลเนี่ยมันจะต้องพยายามคนให้มันละลายนิดนึงนะครับ เวลาที่นำไปคลุกกับพริกเผาแล้วเนี่ยก็จะได้ มีรสชาติที่หวานนะครับแล้วก็กัดลงไปไม่เจอน้ำตาลครับ ต่อมาถั่วพูนะครับเราก็จะใช้วิธีการเด็ดเอานะครับเด็ดขั้วนะครับทั้งหัวท้ายแล้วก็ดึงเส้นข้างๆออกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อเราเด็ดถั่วพูเสร็จหมดแล้วนะครับก็จะเป็นขั้นตอนการลวกนะครับ ตั้งน้ำให้ร้อนนะครับเติมเกลือเติมน้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ ใส่ถั่วพูลงไปในน้ำและพยายามกดให้จมใต้น้ำนะครับสีจะได้สวยๆแล้วก็สุกพร้อมกันครับ เมื่อสีสันได้ที่แล้วนะครับสุกได้ที่แล้วก็นำขึ้นไปแช่น้ำเย็นทันทีครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เติมเกลือลงไปในน้ำอีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็ใส่กุ้งลงไปครับ พยายามลวกกุ้งให้สุกนะครับใช้เวลาไม่นานครับหลังจากที่ ลวกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็นำกุ้งเนี่ยไปแช่ในน้ำเย็นอีกทีนึงครับ เราก็นำกุ้งไปแช่ในน้ำเย็นนะครับทันทีครับหลังจากนั้นก็ลวกหมูต่อนะครับใช้วิธีการต้มนะครับก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยแล้วก็ใส่หมูที่เราเตรียมไว้แล้วเนี่ยลงไปนะครับต้มโดยใช้ไฟแรงก็ได้นะเพราะว่าหมูเนี่ยชิ้นหนานะก็จะต้องใช้ความร้อนนานนิดนึงนะครับรอจนกว่าหมูจะสุกแล้วก็นำขึ้นไปแช่น้ำเย็นครับ สำหรับการลวกหมูและกุ้งเนี่ยหลังจากที่เราลวกเสร็จแล้วเมื่อเรานำไปหั่นเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีการคลุกน้ำยำก่อนก็ได้นะครับเพื่อให้น้ำยำเนี่ยมันเคลือบผิวกุ้งกับหมูเนี่ยทำให้รสชาติมันจะดีครับ สำหรับถั่วพูที่ลวกแล้วนะครับแล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นประมาณเศษ3/4นิ้วครับ ถ้าใหญ่เกินไปก็อาจจะเคี้ยวยากนะครับให้มันพอดีกับพอดีคำครับ ถ้าสังเกตดูสีของถั่วพูนะครับ ถั่วพูที่เราได้เนี่ยก็จะสีสดนะครับ ไม่ได้เป็นสีเขียวมะกอกหรือสีเข้มๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำถั่วพูไปพักไว้ก่อนครับ จากนั้นเราก็หั่นหมูนะครับให้มีชิ้นขนาดพอดีคำครับ ในการหั่นหมูเนี่ยก็หั่นให้ชิ้นประมาณแค่ประมาณครึ่งเซนก็พอครับ เพราะว่าถ้าชิ้นหนาเกินไปก็จะเคี้ยวยากนะครับ แล้วก็ทำให้น้ำยำเนี่ยมันไม่ซึมเข้าไปในตัวเนื้อด้านใน เมื่อหั่นหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะเตรียมผสมน้ำยำกับพริกเผานะครับ สำหรับการคลุกน้ำยำนะครับ อันดับแรกเลยเราก็นำน้ำยำที่เราเตรียมไว้นะครับ ผสมกับพริกเผาที่เรา โขลกไว้จนละเอียดแล้วนะครับ ผมอาจจะแบ่งไว้นิดนึงนะ เพื่อดูว่ารสชาติมันจะเพียงพอไหมนะครับ ถ้ารสชาติมันอ่อนไปเราค่อยเติมก็ได้ครับ จากนั้นก็นำถั่วพูนะครับลงมาใส่คลุกให้เข้ากัน นะครับ ก็พยายามคนๆๆให้เพียงพอสำหรับ1จานนะครับ ลองชิมรสชาติดูด้วยก็ได้ครับว่าอ่อนเกินไปไหม ถ้าอ่อนเราก็เติมในส่วนที่เหลือเมื่อกี้นี้ลงไปครับ หลังจากนั้นก็นำหมูเติมลงไปนะครับ แล้วก็ ใส่กุ้งที่ลวกแล้วลงไปครับ ผสมให้เข้ากัน เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะใส่ถั่วลิสงคั่ว ที่บดแล้วลงไปครับ แล้วก็มะพร้าวคั่วนะครับ ผสมให้เข้ากัน ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ ยำถั่วพูนะครับ รสชาติจะออกหวานๆเล็กนิดนึงนะครับ เมื่อเราตักใส่จานแล้วถ้าถามว่ายำถั่วพูกินกับอะไรได้บ้าง ก็กินกับผักสดก็ได้หรือกินเป็นอาหารเป็นกับแกล้มหรือว่าเป็นกับข้าวก็ได้ครับ สำหรับยำถั่วพูก็ได้เสร็จลงแล้วนะครับ เราอาจจะมีการโรยหน้าโดยใช้น้ำกะทินะครับ แล้วก็หอมแดงเจียว แล้วก็พริกชี้ฟ้าทอดนะครับโรยด้านหน้า แล้วก็อาจจะโรยหน้าโดยใช้ถั่วลิสงคั่วบดนะครับ ก็ได้แล้วก็มะพร้าวคั่วที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับสำหรับยำถั่วพูครับ